Exercise E อันนี้เรามาทำย้อนกลับกันหน่อย อันนี้เขาให้เขียนข้อความแทนนิพจน์พีชคณิตต่อไปนี้ ฝึกไว้ค่ะ เพราะว่าหลายคนไม่เคยทำ ก็เผื่อเราเจอในห้องเรียนเนาะ อ่ะ x บวก5 เห็นแบบนี้จริงๆเขียนได้2แบบ หนูจะเขียนง่ายๆเลยก็ได้นะว่าเป็นจำนวนหนึ่ง เวลาเห็นตัวแปรนะคะ ให้เรานึกเลยว่ามันคือจำนวนหนึ่ง จำนวนหนึ่ง โอเค จำนวนหนึ่งค่ะ แล้วเราจะอ่านตรงตัวก็ได้ว่าบวกด้วย5ถูกต้องเหมือนกัน หรือถ้าจะให้ดูสวยขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เราใช้คำว่าผลบวก ของ จำนวนหนึ่ง กับ 5พี่ให้หรือด้วย หรือจำนวนหนึ่ง บวกด้วย5แต่ประโยคหลังเนี่ยมันเหมือนเป็น เราจะคุ้นเคยเวลาที่เราพูดหรือคุยกับเพื่อนใช่ไหม แต่ถ้ามันการเขียนเนี่ย เขียนได้ถูกเหมือนกัน เพียงแต่ว่าพอใช้คำว่าผลบวกก็จะดูสวยขึ้นอีกหนึ่งระดับ ข้อ2ค่ะ x ลบ2เรามีผลบวกเราก็ต้องมีอะไรด้วย ผลต่างค่ะ อันนี้ก็เป็นผลต่าง ของ จำนวนหนึ่งเนาะ x ของเราจะแทนคำว่าจำนวนหนึ่ง กับ 2 หรือหนูจะเขียนว่าจำนวน1ลบด้วย2ก็ได้เหมือนกัน แต่พี่จะละแบบง่ายไปเนาะ มาดูข้อ3 อันนี้ระวังให้ดีนะคะ อันนี้เนี่ยต้องเป็น2เท่าของจำนวน1ถูกไหม แล้วค่อยไปบวกด้วย7นะ ไม่ใช่2เท่าของผลบวกนะ อันนี้ต้องระวังนะคะ อันนี้เป็น2เท่า ของ จำนวน1บวกด้วย7จริงๆพี่ชอบเอ็กซ์ไซส์แบบนี้นะ <laughs> คือมันไม่ต้อง คิดอะไรมากซับซ้อนไง แค่แปลความไม่มีอะไรเลย โอเค ข้อที่4 ดอกจันเหมือนกัน3กับ4 เพราะว่าหลายคนชอบสับสน ถ้าอย่างนี้เนี่ยเห็นเป็นวงเล็บแบบนี้เห็นไหมคะ แบบนี้เนี่ยต้องเป็น2เท่าของก้อนนี้เนาะ 2เท่าของก้อนนี้มันคือ2เท่าของอะไรคะ ก้อนนั้นคืออะไร 2เท่าของ ผลต่าง ของ จำนวน1 กับ 2 โอเค ข้อที่ 5 อันนี้เหมือนข้อที่ 4 เลยเพียงแต่ว่าข้อนี้เป็นผลบวกเนาะอ่ะอันนี้เราจะอ่านว่า เศษ1ส่วน3อ่านแบบเศษส่วนไม่มีอะไรเศษ1ส่วน3ของ ผลบวก ของจำนวน1กับ4อุ๊ยเขียนเป็นข้อความ4แบบนี้ ส่วนข้อ6อ่านยังไง ไม่มีคำว่าผลบวกแล้วเนาะเศษ3ส่วน4ของ จำนวน1บวกด้วย4โอเคข้อที่7ดอกจันคือที่ผ่านมาเนี่ยหนูจะเจอ x แค่ตำแหน่งเดียวปรากฏว่าครั้งนี้เห็น x 2ตำแหน่งอุ้ยทำไง มาดูกันข้อนี้เนี่ยจริงๆแล้วอ่านทีละก้อนนะคะ เราจะได้ว่า1ส่วน3ของ x บวกด้วย2เท่าของ x ถูกไหม อ่ะอันนี้ค่อยๆแกะทีละอันนะหรือบางคนจะใช้คำว่าผลบวกก็ได้แต่ว่าพี่รู้สึกว่าพอเป็นผลบวกมันจะแยก2ตัวยากนิดนึงพอมันค่อนข้างแต่ละตัวค่อนข้างซับซ้อนแบบนี้พี่ก็เลยใช้เป็นบวกด้วยดีกว่าเนาะโอเคอ่ะอันแรกก่อนค่ะเอาทีละก้อน เศษ1ส่วน3ของ จำนวน1เนาะ บวกด้วย2เท่า ของอันนี้แหละต้องเป็นจำนวนอะไร บางคนจะบอกว่าก็จำนวน1สิคะ x เราเป็นจำนวน1ไม่ค่ะถ้ามันเป็นจำนวนเดิมแล้วเรากล่าวซ้ำครั้งที่2เราจะใช้คำว่า จำนวนนั้น นี่ระวังนะจ๊ะจำนวนนั้นนะจ๊ะ อ่ะข้อ8เจอ2หารรวบทั้งก้อนแบบนี้ให้นึกถึงอะไรทันทีคะ ครึ่งหนึ่งนั่นเองอ่ะครึ่งหนึ่งข้างบนมันทำอะไรกันอยู่ มันบวกกันอยู่ค่ะก็เป็นครึ่งหนึ่งของผลบวก บางคนจะใช้คำว่า ระหว่างก็ได้นะตรงนี้แต่ว่าพี่ชอบใช้คำว่าของมันสั้นดิ ของจำนวน1กับ4 ข้อ9ค่ะ ง่ายๆ ทำไมพี่เอาข้อง่ายๆมาไว้ข้างหลังล่ะ อันนี้อ่านว่า 3 เท่าของ x เอ้ย ไม่ใช่ x ต้องเปลี่ยนเป็นจำนวน1 เพลินจำนวน1ข้อ10ค่ะ อันนี้เป็น มองเป็นอะไรได้คะ การหารได้นะคะ ก็เป็น จำนวน1หารด้วย 5 ข้อสุดท้ายค่ะ เศษ 2 ส่วน 3 ของจำนวน1เรียบร้อย 11 ข้อเป็นยังไง เขียนเมื่อยมือไหม นิดนึงนะ นิดนึงนะ แต่ว่ามันช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจพื้นฐานการแปลข้อความกับนิพจน์พีชคณิตจริงๆ